เลือกตั้งครั้งนี้หลายคนยังไม่เข้าใจ บัตรทั้งสามใบกายังไงขั้นตอนมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการจำง่ายๆก็คือ สีเขียวเลือกสสเขตหรือเลือกคน สีชมพูเลือกสสบัญชีรายชื่อหรือเลือกพรรค ส่วนสีเหลืองเป็นการออกเสียงประชามติ นี่ก็จะคือตัวอย่างบัตรสีเขียว บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตหรือเลือกคน ซึ่งแต่ละเขตเบอร์จะต่างกัน สิ่งสำคัญคือต้องจำเบอร์คนที่เราจะเลือกให้ดี ต่อมาจะเป็นบัตรสีชมพู ใช้สำหรับเลือกสสบัญชีรายชื่อหรือเลือกพรรคนั่นเอง สำหรับบัตรสองใบนี้ คนที่ไม่สะดวกในวันที่ แปด กุมภาพันธ์สามารถใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ได้ แต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะ และใบที่สาม บัตรออกเสียงประชามติ ซึ่งใบนี้จะมีช่องให้เลือกก็คือ เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ หรือไม่ประสงค์ลงคะแนน สรุปง่ายๆก็คือ สีเขียวเลือกคน สีชมพูเลือกพรรค และสีเหลืองเลือกความเห็นของตนเอง โดยเราต้องการทั้งหมดสามใบ ในแต่ละใบกาได้เพียงหนึ่งช่องเท่านั้น และสิ่งสำคัญคือ กากบาทเท่านั้น หากกาสัญลักษณ์อื่น จะถือว่าเป็นบัตรเสียทันที ต่อไปเรามารู้ สิบ ขั้นตอนในการไปเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติกันว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง สอง จำลำดับหมายเลขของตนเอง หมายเลขผู้สมัคร และหมายเลขพรรคที่ต้องการเลือก และเตรียมเอกสารแสดงตัวตน สาม ยื่นหลักฐานแสดงตัวตน แจ้งลำดับหมายเลขของตนเอง ลงลายมือชื่อหรือประทับลายนิ้วมือ สี่ ลงลายมือชื่อหรือประทับลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง และรับบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบ ห้า เข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง กากบาทสสที่ใช่และพรรคที่ชื่นชอบ จากนั้นพับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับ หก หย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรแต่ละประเภทด้วยตนเอง เจ็ด เป็นการออกเสียงประชามติ ขั้นตอนแรกเดินไปยังจุดถัดไป พร้อมยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และลงลายมือชื่อหรือประทับลายนิ้วมือ แปด ลงลายมือชื่อหรือประทับลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ เก้า เข้าคูหาลงคะแนนออกเสียงประชามติ ทำเครื่องหมายกากบาทเพียงช่องเดียว จากนั้นพับบัตรออกเสียงประชามติตามรอยพับ และ สิบ หย่อนบัตรออกเสียงประชามติลงในหีบด้วยตนเอง และออกจากที่เลือกตั้งตามทางออกที่กำหนดไว้ ทุกเสียงของคุณมีความหมาย เลือกตั้งครั้งนี้ เลือกให้รู้ เลือกให้ชัวร์ ใช้สิทธิ์ให้คุ้ม